ยายจะต้มหัวหมูนี่เนาะ
โอ้ครับ โอ้โหโอ้ ออกมาแล้ว ครับน้ำเดือดละชัดตาหมูนะ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel ครับเช้านี้เราอยู่กันที่สวนยายคำอีกแล้วนะครับ ที่บ้านนาหวายตำบลบางนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับผม นี่ตอนนี้สวนของยายคำใสเพิ่นกลับมาถอนหอมแล้วนะครับนี่เห็นครับ เพื่อนเริ่มลงมือถอนหอมกันแล้วครับ สายฮาบอกว่าช่วงเช้านี้เพิ่งก็เสร็จละประมาณสัก9 โมง 10 โมงก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการถอนหอมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูท่านผู้ชมดูใกล้ๆเนาะ นี่ ส่วนทางนี้เพิ่นก็เริ่มพรวนดินปลูกผักปลูกอย่างไปเรื่อยๆนะครับ สวนครับสวัสดีครับยายใส
เจ้าสวัสดีเจ้า
ครับเป็นยังไงบ้างครับปีนี้นี่ปอกแน่เนาะ
เจ้าถ้ามันแป้งก็จะปอกอยู่
<laughs> เป็นแม่เลี้ยงหอมแล้วครับ ครับอันนี้กิโลเท่าไหร่ครับนาย
แต่เดี๋ยวนี้เก็บถอนเก็บเจ้ายัง
อ๋อ
ถูกอยู่เดี๋ยวนี้กิโล12 13
12 13นี่หมายถึงไอ้ที่มันถอนเสร็จแล้วก็แห้งๆแบบนี้ครับหรือว่าต้องเอาไปตาก
เนี่ยดิบๆเนี่ยเจ้าเนี่ยหัวดิบๆเนี่ย
อ๋อถ้าดิบๆแบบนี้กิโลละ12อะครับ
เจ้าถ้าอันแห้งนี่30 ปลาย
อ๋อ แล้วนี้อย่างต้องเอาหัวมันใส่ไว้ในข้างในนะครับ
วัวแดด ถ้าแดดฟาดแล้วมันจะจ้ำเจ้า
อ๋อต้องเอาใบมันปกไว้เนาะปิดไว้
ต้องเอา กระโปกแล้วก็เอาฟางโปกเหมือนกัน
หรือว่าเอาฟางมันปิดไว้
เนี่ยปีนี้หัวใหญ่อยู่
โอ้โห หัวใหญ่มากเลยครับดู
ใหญ่อยู่เจ้า
กิโล12 บาทครับท่านผู้ชม
นี่จ้ะ
ยายต้องมัดวันนี้เลยครับ
มันผูกไปมาเจ้าเอาพึ่งให้มันเหี่ยวหน่อย คือใบมันเหี่ยวหน่อยเจ้า
อ๋อ คือใบมันเหี่ยวหน่อย
เจ้า
เสร็จแล้วถึงจะมัดนะครับ
จะได้ถึงจะมัด
อ๋อ
ผูกไปมัดมัดแล้วก็เอาไปขึ้นเช่า
ผมก็นึกว่าถอนวันนี้มัดวันนี้
แล้วแต่จะบางคนก็ถอนด้วยมัดด้วยก็ได้เจ้า
อ๋อแต่ว่าอันนี้เขาคือใบมันเหี่ยวเห็นหน่อยเนาะ
เจ้า
ดู แล้วมีคนมาเก็บเอาหอมกระเทียมที่มันร่วงมาครับ
อ๋อมีอยู่เจ้า สวนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยพุดสวนเนี่ยนี่เป็นบางสวนบางสวนก็พุดหนัก
อ๋อ ครับถ้าไหนปุ๊ดนักได้เปิ้นฮื้อกันนะครับ
เปิ้นเอากระสอบไปตัวฮะเก็บไปตัวละ
อ๋อเก็บไปเรียบร้อยนะครับ
<laughs> เก็บไปเรียบร้อย
<laughs> ไหนลองไปดูเรื่องนี้สักหน่อยครับเลย
เจ้า
นี่ นี่ครับ โง่นี่หัวขาดมันเพิ่นเก็บไปแล้วนะครับนี่เป็นกระสอบแบบนี้เลย ครับเรียบร้อยกันไปแล้วครับกับบรรยากาศในการถอนหอมนะครับ ตอนนี้น้ำค้างลงแรงมากเลยครับ น้ำค้างแรงมากครับเมื่อคืน เต็นท์เปียกหมดเลยครับ นี่ ดูน้ำค้างบนยอดหอมครับ หัวใหญ่มากครับ กิโลละ12 บาท แต่ว่าถ้ามันแห้งแล้วก็กิโลหนึ่งก็แพงอยู่นะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูยายคำ จัดรังสรรค์เมนูกันสักหน่อยครับ ว่าวันนี้ยายคำจะมีอย่างเราได้กินกันนะ แต่ว่า ใหญ่แน่นอนครับ เด็ดแน่นอนนะ ปัดเถอะมันอย่างมันเดินในนี่นะ <laughs> สวัสดีครับยายคำ
สวัสดีเจ้า
<laughs> อันอย่างครับเหลือนี่หม้อแต่หม้อว่านี่ครับนี่
อ๋อหม้อนี่ นี่เหรอ
โหนี่ครับท่านผู้ชมอีกา
ยายจะต้มหัวหมูนี่เนาะ
โอ้ครับ
ต้มตึงหัวแล้วเอามาแหกหนังออกแหแล้วเอามาย่างก็ได้นะ เอาหนังมันมาย่างก็ได้นะ
ครับต้มทั้งหนังทั้งอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันจะออกแกะออกได้
หู นะหูมันนี่เขาเอา
เอามายำหูหมูอ่ะ
ครับยายคำ
หูนี่เขาย้ำ
ลุงพูน
ครับ
แล้วก็หัวมันนี่ที่เป็นเนื้อนี่เขาต้มเพื่อมันสุกถ้าเขาเอา นั่นเขาต้มเพื่อมันสุกแล้วก็ตำพริกข่ากับเนาะ
เหมาะแต่ครับ เมนูวันนี้เด็ดขนาดเลยครับ ดูอีกอะ
อันนี้มันเด็ดก้า
อย่างอีนี่
ใช่
ฮะ
พวกโก๊กยาเนี่ย
แต่คือคลิปที่แล้วในลุงพูนนี่ไถแบบตัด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 แห้งวันเดียวแล้วอ่ะ
ครับ
ยายคำได้มาเอ็นดูเห็ดแต่น้อยว่าจัดหัวหมูให้หัวไงล่ะ
จะเลยจัดอันนี้ฮือเด้อ
ไปนอนไกลนะพางไงเอ็นดูลูกเขยแตะเลย
เออ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาว่า
เอาว่า
ได้ว่าตามกันเนาะ
แต่นี่จริง
ว่าได้มาตามกัน
ใส่ห้าทวงอย่ายายเนี่ยการอีกับมีเฮงแล้วกินก็ไม่ได้กิน
อันนี้หูก่อน ยายแปะไอ้ผลไว้ก่อนดิ
อ๋อนี่ไงยายแปะมันไว้เหมือนกัน
ที่นี่เปิ้ลแปะกันได้ค่ะ
กำเมืองแปะกำไตนี่จึก
จึกนะวันนี้เราต้มจึกครับ
เนี่ย เขาจะแปะเปิ่นจะจึกเปิ่นเลยนะเขายังโทรบอกเพื่อเปิ่นมาส่งถึงบ้าน
ครับ
เอาหัวหมูมาส่งหัวเนอะ
แปะกันด้วย
จะเอาตึงชุดกายว่ามาชุดอีหัวหมูมาได้เนี่ยอีเพื่อเปิ่นมาถึงบ้านแปะเอาก่อนเนอะ
แปะเอากันเด้อ
3 ปีมีหายกันโอ้สมัยนี้มันไอ้อย่างก็แป้งหายมันได้เนอะอีว่าเปิ้นว่า3 ปีก็จะเป็นต้องอันได้อยู่อีว่า
ครับหัวนี่เท่าไหร่นี่ครับยายครับ
อันนี้ก็600
หัวนี่
บาทเนาะ
โอ้หัว 600
600ถ้วน
ยายก็ลืมถามว่ามันมีกี่โลประมาณสัก4
นะครับ
โลหรือยายติ้วโพนักเหมือนกันนะประมาณ 4 โลถ้า5
ประมาณ5-4 โล 5 โลนะ
4 โล 5 โล
600 ผมก็ว่าถูกแล้วนะถ้าเป็นหมูช่วงนี้เนาะ
นะมันได้หมดอ่ะเนาะได้ตึงลิ้นตึงหูตึงหนังหน้ากากอย่างได้หมดเนาะ
ครับ ได้หมดเลยครับโอ้ ผมก็ว่าหันหม้อใหญ่หม้อหลวงดู
เป็นคนที่
อ๋อ
โทรบอกให้เปิดเอามาฮื้อ
ครับ ถึงเวลาชำแหละหัวหมูแล้วครับ ดูนะครับ ผมจะชำแหละแค่บ่ถึงนาทีนะครับ
ไหน
ไวมาก
อันยังว่าไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมจะชำแหละหัวหมูให้ดูวิธีในการชำแหละหัวหมูเนี่ย ชำแหละไวมาก แค่บ่ถึง1 นาทีครับ
ขี้หมูเลย
ดูดู
โอ้โหโอ้โห
ออกมาแล้วครับว้า
คอ
อันล้ำเหลือแต่เหลือหนังจีนกำลังภายในก่อนอ่ะ
มวยก่อนครับ
มัน มีไข่โม้เต่าลุงพูนได้แล้วอ่ะนาหวายนี่นะ
เป็นจะได้ห้อง
หนังจีนกำลังภายใน
เอาชำแหละมวยขนาดเลยเนี่ย เอาหนังมันออกไว้เอา
เปิงอ่ะมีไข่จ้างไปเป็นเชฟ มันมวยเกินนี่วะ
มวยเกินนะ
เปิ้นมาตอนนั้นได้พอว่าใส่อย่างของอีหนอก
เนี่ยจะสามารถเอาไปทำอีกเมนูหนึ่งได้ครับผมแล้วก็ ส่วนสมองมันนี่ถ้าได้เยอะๆเอาไปแอปแต่ว่าอันนี้สมองมันจะแค่นี้
โอ้เดี๋ยวเอาต้มกิน
น้อยกะ
แต่ว่าอันนี้เอาไปทำอย่างอื่นได้ครับ
กับน้ำจิ้มมาลุงพูน
อ๋อสมองมันน้อยเนาะ
โดยเฉพาะส่วนมันมันนี่นะ เนี่ย สุดยอดเลยเนี่ยเอาไปจอเนื้อหมู เขาแล้วคลิปหายครับรอบนี้จะมันเยอะหายแล้ว
ลุงพูนเนี่ยกะยายไปเอาอองรถก็เอาหาย ไปอันโจจิ้นหมูก็เอาหาย พอทีตัวเก่าไปกิน
คลิป
อันนี้
คาราโอเกะดิมหันหายสักตัว
แม่นละ พอสายฮาเอาไป
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็เข้าดีกว่า
กู้ข้อมูลอย่าย้าย
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูยังคำมันใส่อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขอชำแหละอันนี้ต่อ
เรื่องคาราโอเกะนี่บ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่นเลยจ้ะมวยละ
ลุงพูนของหัวหมูลงน้ำเลยก่ะ
ยิ่งทำสะอาด
อันนี้โวยไปได้แล้วเพราะว่ามันอยู่ในเขี้ยว
ยิ่งทำสะอาดหมอกได้ยิ่งดีหมอกอัน
โอเคครับ
อ่ะ
เพราะว่าเขากิน
อ่ะ
เขาต้องสะอาดไว้ก่อน
อ่ะ
โควิดจะได้ห่างไกล
อ่ะ อันนี้ยายใส่อย่างไปพองล่ะ
อ๋อใส่แต่ข่าจะไคร้เนาะ ใส่ข่าจะไคร้เดี๋ยวยายจะใส่ขมิ้นไปตัว
มีข่าจะไคร้แล้วก็ ยายกำลังจะใส่ขมิ้นค่ะ
ข่าจะไคร้
ขมิ้นผงเนาะ
ขมิ้นนี่เป็นขมิ้นผง
สูตร ทุกเมนูยายนี้ต้องใส่ขมิ้นมันก่อน
นี่นะ
เวลาต้มหรือตุ๋นเลยอย่างนี้นะ
ยายจะใส่ถ้าเป็ดตุ๋นนี่มาใส่เนอะแต่ถ้าต้มส้มต้มยำหรือว่าเขาต้มหัวหมูนี่ใส่อยู่
กะ อ๋ออันนี้คือต้มน้ำใสเนาะ
นี่ต้มอันน้ำใสเหมือนใจน้ำข้นแล้วก็เหมือนใจต้มตุ๋นเนาะถ้าตุ๋นนี่เครื่องมันจะนักแล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวอย่างตัวแต่นี่มาใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่ง ยายจะใส่กระเขือ กับอันขมิ้นกับอัน ผงปรุงรสผงชูรสให้หน่อยแต่อันน่ะ
คือสูตรบ้านๆเนาะ
เนี่ยเขาต้มแบบบ้านๆแล้วเขามากินกับน้ำพริกข่า
แล้วถ้าต้มเนี่ยต้มจนจบเนี่ยมีอย่างพ่องในคำยองอู้ทำหล่อมเนาะ
ต้มจนสุกอะ
อ่า
ตอนนี้ใส่เครื่องโมเอะใส่เครื่องโมเอะแล้วก็ต้มไปจนมันอันกระจิ้นหลุดจากกระดูกอะเนาะ
มา
แล้วเขา
เติมมาปรุงอย่างทำแล้วเนาะ
มาเติมอย่างแล้วมาเติมอย่างแล้วเพราะเขาจะไปทำน้ำจิ้มอยู่
อ๋อเป็นน้ำจิ้มอย่างวันนี้ค่ะ
น้ำจิ้มหรือว่าน้ำพริกข่า
วันนี้น้ำจิ้มสามรสกับน้ำพริกค่ะ
แม่น
โอเค อันก็เดี๋ยวรอไปกินเนาะลุงพูนเนาะ แล้วยังน่ะหัวน่ะ
ใจเย็นใจเย็น นี่ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราแกะหัวหมูออกมาแล้วแล้วก็เลาะเอาฟันมันออกนะครับเลาะเอาฟันมันออกแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันครับตรงนี้เป็นกรามด้านล่างมันนะครับแล้วก็เลาะเอาฟันออก ส่วนนี้ครับอันนี้เป็นลิ้นโอ้โหดู นี่เป็นลิ้นหมูนะครับจริงๆมันต้องขูดเผาแล้วก็ต้องขูดอันนี้มันออกครับเนี่ย ที่เป็นแบบนี้เนาะต้องขูดออกครับ ส่วนอันนี้หนังครับหน้ากากเราก็แยกออกมาแล้วนี่ โอ้นี่ครับเอาไปย่างหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นได้ครับนี่นะ ไป จากนี้เรานี่ไปใส่หน่อยครับเนาะ
เอาใส่เลย
จากนั้นเอาหัวหมูลงเลย นี่ ลงแล้วครับน้ำเดือดละ แล้วก็กลามมันครับใส่ลงไปเลย โอ้โห อันนี้ ยายคำบอกว่าอร่อยที่สุดนี่ส่วนนี้นะครับ คือเหงือกด้านบนมันนะครับ ใส่ลงไปเลยใครจะได้กินเพราะเหนื่อยนะไข่ตาดีก็ได้กินครับ <laughs> จากนี้ก็รอไปเรื่อยๆครับผม จนถึงเวลาประมาณสัก เที่ยงปลายบ่ายโมงครับหรือว่าประมาณสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ค่อยว่ากันอีกทีครับดูหม้อซะก่อนครับดู ใส่ห้าลงไปอยู่หน้าหม้อปะเนาะ
แต่ห้ามที่หน้าหม้อ ไม่อยากอ่ะ
<laughs> โอ้อันนี้อย่างนี้ครับยายคำ
อ๋ออันนี้เป็นนะ
โสมเกาหลีกะใช่กะ
สมอะไรอย่างก็
<laughs> โสม
ต้นหักไอ้
หลักนะครับพักขี้มุง
อย่างก็ผักขี้มุงจีนเนาะเนี่ยต้นมันเนี่ยห่อพัดใส่ไข่
อ๋อ ครับ แล้วหักไว้นี่แล้ว
พัดใส่หมูหากนี่จะเอาใส่ต้มหมูเนี่ยกะเนี่ย
ตัวนู้น
มันหอมนะลุงพูนเนี่ย
เออแล้ว
หอมนะครับ
หอม
ไปเอาไปใส่ในหม้อครับ
ใส่ในหม้อ
ปอดโถหม้อจะบินแล้วยายครับ
หม้อจากบินเนี่ยของ
ปอดโถ ดู
ดูของตัวค่ะ
โอ้หม้อครับ
เบอร์สองแล้วอยู่ละ
ปัดเดี๋ยวรอสักกำแล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันครับก่อนที่เราจะไป กินกันนี่เราต้องต้มให้มันไปเปื่อยครับ นี่กัปตันได้ไปถ่ายครับมัวแต่ไปตัดหญ้ามา อันนี้น้ำพริกข่าของยายคำนะครับ
ที่จะกับหมู เนาะที่เขาต้มหมู
อันนี้ยายคำใส่อย่างเข้าไปห้องนะครับ
เกลือชูรสพริกแล้วก็ข่าตะ
แต่พริกนี่ต้องเอาไปย่างไฟให้
ย่างไฟหอมๆ
หอมๆกันครับ ครับส่วนข่านะครับ
ถ้า ข่านี่ข่าสดๆเนาะ
อ๋อข่าสดนะครับ
อัน
ข่าสดพริก
พริกนี่เป็นพริกคือมันดีนี่พริกใหญ่อ่ะพริกใหญ่แล้วมันจะบอกว่าเผ็ดเนาะเพราะว่าข่ามันเผ็ดอยู่แล้วแต่
ย่าง ครับ ครับ
อันนี้ยายก็ใส่พริกใหญ่เนี่ยฮะย่างคือมันหอมๆกรอบๆแล้วเอามาตับ
หอมขนาดเลยครับ อันนี้ถ้าได้ชิ้นควายตุ๊บนี่เหมาะขนาดนะ
<laughs> อันนี้เอาหมูตุ๊บในหม้อกันก่อน <laughs> หมูตุ๊บในหม้อก่อน
หมูตุ๊บในหม้อกันเนาะ เปิงดีกับมะขามกันครับยายครับ
มะขามกะ
น้ำพริกข่าเนี่ย
มะขามมันก็ยังมีแหมนะเมนูมันนะ
มีมอยู่กะ
นี่จ้ะ
อ่ะโถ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 มาธรรมดาครับ
อันนี้กินเมื่อตอน
ลุงยายคำบอกว่าลุงพูนไม่ได้กระจมไม่ได้กระจมอ่ะบอกหมอเอาหัวหมูเอาหัวหมูยัดด้วยกัน
ตากับลุงพูเนี่ยเหมือนกันนะถ้ากินน้ำพริกผักเขียว ต้มกินหมูเหรอ ต้มหัวหมูบ่ตาก็เหมือนกันนะ
<laughs> นี่เพื่อนจะเสร็จแล้วเนี่ยเหลือนิดเดียวเอง แปลงนี้เรียบร้อยไปแล้วครับ แล้วก็ส่วนฝั่งทางนี้เกือบละใกล้จะเสร็จละเหลือแค่นิดเดียวนี่ ฝั่งทางนี้ก็เหลืออีกประมาณสักมาถึงงานแล้วมั้งน่ะ 3-4 แปลง
เหลือน้อยเดียวเนาะ
ประมาณนั้นครับโอ้คนเยอะเหมือนกันครับ คนหลบปล่อยกันเนาะ <laughs> ปล่อยหลวง
วันนี้มีสองเจ้านะ
สองเจ้าครับ ฝั่งนู้นจะเป็นอีกเจ้าหนึ่ง
เจ้านี้แล้วเจ้า นี่สองเจ้า
ทางปุ้นจะเป็นอีกเจ้านะครับ อันปุ้นของไอ้จริงเนาะไอ้ที่เราไปซื้ออันน้ำมะพร้าวเขาแล้วนะครับเนาะ
หน่วยมาป้ากันนะ
ส่วนทางนี้ก็เป็นส่วนของยายคำใสครับน้ำจิ้มของเราก็เรียบร้อยไปแล้วครับผม ส่วนทางนี้นี่เมื่อกี้ไปตัดหญ้ามาครับ เคลียร์บริเวณรอบคันอ่างครับนี่
น้องบุญยังเรียบร้อยด้วย
ตัดหญ้าเรียบร้อยหมดแล้วครับหอมเปิ้นก็จะแล้วละคุณรอกี่เข้านะเดี๋ยวนะต้องรอเปิ้นเสร็จก่อนเนาะ
พิสูจน์หอมเหมือนจะได้กินให้หอบเลยวะ
เหมือนจะได้กินให้ทอบลุงพูนซ้ำว่าใครอยากกินนั้นจิ้นควายตุ๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็ตุ๊บ
อันนี้ก็ทานกินควายนะ
ไปเดี๋ยวเราเตรียมข้าวเตรียมของก่อนเนาะ
อันนี้จะตำน้ำจิ้มสามรสเนาะ
ครับ
นั่นละ
ก็ต้องแกะหอมขาวหอมขาวหอม
เอาของเขาด้วย
มาดูหม้อแกงของเรากันครับอ๋อถกหัวหมูของเรายังอยู่ข้างในครับโอ้ดูอันนี้น่าจะลุดลุ่ยหมดแล้วครับต้มไปประมาณ2 ชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ตัวเล็กไปไหนล่ะบอกว่าไปทำปุ้นได้ก่อนว่า
ไป
ปุ้นตัวเล็กไปอย่างปุ้นอะ
ไปอย่างอ่ะไหน
ไปถอนหญ้ามั้ง
นี่ว่ะย่ามาดิ
<laughs> ปุ้น
เออ
โอ้โห
มันไปตากแดดลงบนไปห้องตากแดด
เก่งกว่าแม่กันนะดู
มันป่า
หอยเปื่อนวะน่ะมาแม่ลูกแม่ทนมา
เออไปย่าอยู่คนเดียว
มาแล้ว
ได้ถึงเวลาแล้วเนาะ
ถึงเวลาแล้วครับ
เนี่ยได้เป็นเผือกข้าวตอนจ้ะ
อ๋ออันนี้ลิ้นมันนะครับลิ้นมันนี่เอาไปย่างต่อได้ครับ
ถ้ากินหมอมดย่างกับอะไรอย่างฮะ
กับข่าน้ำพริกข่ายาคำเนี่ยกะ
<laughs> นี่เหมาะ
โอ้ผมกำเฮ้ยยาคำ
เออน่ะได้แล้ว
โอ้แมงมุมหนักนะเว้ย
ไม่ได้สั่ง
โอ้หอมขนาดเลยครับ
หอมเนาะมันฮ้อน
อ๋อมาแล้ว
โอ้ออกจากเตาสดสดเลยนะเอายกไปเลย
เป็นหวยเลย มาแล้วครับอ่ะใส่ฮะ
เทลงนี่กะยาย
เทลงเลยนะโอ้โท่ต้มหัวหมูครับส่วนตรงนี้เป็นตำบะหางตำส้มขาดไปได้แล้วก็น้ำพริกข่าครับ
จิ้ม น้ำพริกสามรสกับน้ำพริกคาเออน้ำพริก
นี่ น้ำพริกข่าใส่เอ๊ะ
เอาให้คุณ
มาครับท่านผู้ชมถึงเวลากินแล้วครับผม
นั่นละ
นี่หัวหมูของเราโอ้โหต้มเปื่อยจนรุดออกกระดูกกระเดี่ยวแล้ว
เปื่อยจนรุดออกจากกระดูก
กระดากระดูก
ออกจากกระดากเลยเนาะออกจากกระดูกกระดากเลยเนาะ
อันนั้นลิ้นเหลื่อมพันกันแล้วครับนี่นะเสียดายมันเป็นถ้ามันเป็นตอนเย็นนี่ เนาะ
เนี่ยเปื่อยเปื่อยกับพันนี่กะฮะ
อันนี้ลิ้นมันเนาะลิ้นมันนี่เดี๋ยวต้องเอาไปขูดอันนั้นออกนะครับ
ลิ้น
ยายยกมาตึงแท่งแล้วมา
เอาไปเลย
เงี้ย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 
เออนั่น
เออจี้น้ำพริกขาพอหน่อยลูก
ไหนเป็นได้
นี่น้ำพริกข่า
เอามาอีกอ่ะ
อันกะ พี่น้ำเอาก่อนลูก อิ่มแล้ว
เดี๋ยวก่อนอันนี้ชิมก่อน
มีการจิ้มด้วยมีการรอบสองเลยเอา
หอมน้ำพริกข่า อร่อยอร่อยหอมน้ำพริกข่าขนาดเลยอ่ะ จากที่ว่ากับเห็ดละ
อันข่านี่นะมันจะเผ็ดอะไรเก่ามันเป็นพริกหลวงถ้าใครจิ้มก็จิ้มเนอะ
กับจิ้นอ่ะ อร่อย
ดู
มาครับท่านผู้ชมกี่เข้าด้วยกันดูถึงเวลาละนี่ เป็นส่วนกรามมันครับ
แม่นละ
เปิดกล้องแล้วบอกโอ้โหเข้าหาหมดแล้วนะ
เปื่อยขนาดเลย ดู
ขออนุญาตใช้มือเนาะ
ต้องกินกับน้ำพริกข่าหน่อยครับเนาะ
แม่นละ น้ำพริกข่าน้ำพริกข่ายายนี่มันจะเป็นผงหนึ่ง
ครับ
ตักเอาหนึ่ง
ต้องเอาลาดเลยจ้ะ
เอียกะมันจะเผ็ดวันนี้ยายใส่พริกหลวงนะพริกเม็ดน้อยมันใส่มันเผ็ด มันหอม
นี่ครับ จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้นะหันก่อน
มันหอมก็เลยหล่อแมงมุมเนาะ
อ๋อ
เป็นไรพ่อ
ก็เป็น
น้ำจิ้ม
เด็ดมากนะครับ หอมข่าแล้วนุ่มมันนี่อะไร
สารแหน่
กะ
เดี๋ยวหน่อยยายเดี๋ยวผมจะแกะนี่ให้
แกะเลย มันฮ้อนนะกี้กลับมาได้
ก็
ได้ปะกำนี่แง้งง้างได้นะเนาะ
ได้ครับดู ยายคำเอากระดูกนี่ตะเลินก่อน
เอาเลยแงะเอาเลย
กระดูกอ่อนๆนะตะเลินเคี้ยวได้กะ
แต่เรากินได้เคี้ยวมันได้
เปรี้ยวเหมือนนี้แล้ว
เอาไป
ตะเลินกี่ตามก่อน
ผมสี่กะ
ขออนุญาตใจมือนะครับ
เอาเลยเต็มตีในตรงในสวนในนะ
นี่
อันนี้เขากินในห้างเนี่ย เป็นยัง
ห้างดังของยายคำ
ห้างดัง
กินกับน้ำพริกข่านี่เหมาะเลยนะ
หม้อกามันหอม
โอ้ตะเลินอิ่มล่ะ
กัดแล้วอ่ะ
ข้างล่างอ่ะ
เนื้อสองกุ้มอ่ะ
โอ้ อย่ามาปอน เต็มใช่ก็น้อยเดียว
โอ้โหเกิน
โก <laughs> เปิ้นป้าหึมอย่าป้าเปิ้นจะโก
เอามันนี้พร้อมแล้วเลยปะว่ะ
เมนูนี้ต้องใช้มือกินนะ ถ้าไปใช้อย่างอื่นกินนี่มันได้
มันลำตัว
ครับ
เอาใจมือนี่ลำ
โหขนาดลิ้นมันยังเปื่อยเลยอะครับ
เปื่อยค่ะ ต้มไปได้เป็น2 ชั่วโมง
เราต้องขูดอันนี้มันออกนะครับ ขูดไอ้ขาวๆเนี่ย
โอ้ยอร่อย
อร่อยกะ
ก็ แต่เลินยังไม่ได้กินลิ้นเลยอ่ะอ๋อ
บอกเป็นแล้วอ๋อนี่
นี่ครับ
มากขนาดนั้นเนี่ยเนี่ยอีนี่
ดู
สายห้าจึง มาลงเฮือนไปไหน เฝ้ากับหมอน่ะ
รอกี่เนี่ย
ปอกอันนี้กันเนาะปอกอันขาวๆมันออก ลิ้นยังหนุ่มเลยยายคำกินก่อน
เหนียวอันเปื่อยดีขนาดละ
เอาเป็นลูกกันหมดอ่ะ
มาลูกยาวเข้าอย่า เอาเข้าแท่งนะ กินมาล้ำเตื้อแท่งเข้าหันถ้วย
กินเลย
โหตัวเล็กลูกไหนมาเนี่ยเอ้ากินก่อน
กินต่อตาฮะ
ไม่เอา
อายุจะได้ยืน
นั่งไปยาเนี่ย เหมาะจ้ะ
นะ
เข้าไหม้ ไม่ใช่ เข้าไหม้เข้าฮ้อน
โอ้น้ำจิ้มรสเด็ด
ตาลิ้นมันเปื่อยขนาดเลยอ๋อลองชิมมั้ย
อิ่มละ
ปฏิเสธแต่ปฏิเสธว่าอุ๊ลูก
เสียได้อื้อก่อนเนาะ
โดนยายคำเอาฮื้อไปปอดท่อ
ตามงกอ่ะ ตามตีนใหญ่อ่ะ
เนี่ยเนื้อลิ้นมันนะครับมันจะประมาณเนี้ยนะครับ ในเวลาไปจิน้ำพริกขายนะครับ นะ ครับ ก็เข้าปาก นุ่ม กินครับเนี่ย
เขาแห้มเกินละตาเฮ้ย มันดำหนาวอ่ะ มาเล่งกะ มาเล่งกะ
แต่โดนว่ายังดีมันมาเล็งไงวะ ถ้ามันเล็งนี่ตาโดนไปเมินเลยวะ
นั่นดีตาอิ่มก่อน
มันเก๋เข้าแน่นอน
ทำอะไรในแกนเข้าอ่ะ
เขา หมดแต่เขาก็มานะเขาล่ะ
อุตส่าห์ไปเฮ้อปุ่นยังไปตอมปุ่นนะ
เอาเพลงมันหอมลูก
ทำให้มีน้ำพริกขากะ หรือเข้าในห้างก็ประมาณนี้แหละเนาะ
อะไรวะ
ครับนี่สุดยอดเลยครับ
แม่นะ
เป็นไงยะ
อร่อยลงมาเลยลงมาให้เลย
ลง
แป้งก็ไม่
นั่งหลุมกินได้นักขึ้นหน่อย
กะ
อยู่ต่างยานต้องใส่กะ
อย่างเขย่าไว้เลย
เผ็ด
เนื้อไม่ขาดเนี่ย
เป็นไง
ต้องตักเรามาโรยเข้าเลยนะ
เหมาะเนาะ
ลุงพูน ถ้าเอามะนาวบีบใส่ได้หรอ
มะนาวบีบใส่ก็แซ่บ
ใส่แน่ ให้ใส่ก็ใส่เลย
เนาะ
ใส่ก็ใส่เลย
ขอคดเข้าได้ดีกันนะ แปลงเตี้ยแปลงแตงก่อนมาครับท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกัน ไม่งนนักไปหน่อยเป็นยังเนาะ
กินข้าวในห้างผู้ชม
โอ้นี่อันนี้ของเด็ดนะครับเนี่ย
กินข้าวในห้างท่านผู้ชมมากินด้วยกัน
โสมครับ
ลากอะไรอย่างก็
หลักอย่างก็
ลากโสมไอ้อย่างก็ลืมจืดไปละฮะ
ที่เขามา โสมตังกุยกะ
ใช่
ใช่
อ๋อรากผักชีมุง
ผักชีเมืองจีน หอมมาลุงพูน
เหนื่อย
หอมมัน texture ในการเคี้ยวนี่เหมือนมันอาลูเลยครับ
ลุงพูนสดพอน้ำซุปนี่แหละเนี่ยหอมขนาดหอม
แต่ นี่เนี่ยเป็นรากแข็งๆมันนะครับ เวลาเพื่อกินตรงเปลือกมันเนี่ย เปลือกนี่มันจะนุ่มหน่อยครับเนาะ
แม่นละ
ขอใจกินครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่งนนะ
วันนี้เรา
ตำบะผางนี่มีไข่จี้สักคนเนี่ยสิฮะ
ยายกินอยู่มันเผ็ดกับส้ม
มันเผ็ดว่ะ
มันเผ็ดจงส้ม
เพชรตึงส้ม
ไปหาใส่พริกนักนังปืน
มันต้องกินหลังวิหารกันเนี่ย
กินกับอาหารปอเออยัง กินกับหมูปอมันเผ็ดเกาะ เดี๋ยวก็ตำใหม่กันมีแหมรู้
เหมาะ
มันเผ็ดเกินว่ะ
บาดเต้า
จงเผ็ดจงส้มอ่ะ
เมืองป้าเมืองฝางไม่ไหนหันหมดครับท่านผู้ชม
ส้มกะ
หันเมืองป่าด้วยกันตอนนี้ไอ้ขวัญเนี่ยอย่างอยู่ไอ้ขวัญไอ้เจอ่ะ
ให้ขวัญจ้ะ ให้ขวัญติดจานอยู่ ให้เจ๊กักตัวอยู่
<laughs>
หันได้กัน แรงๆมานี่ปุ่นอ่ะร้านละไมปุ่นอ่ะ อ้าวใส่ฮะเอ้ย
อันยังล่ะ ห้องกูน่ะก็ลืมเมียกะ
ก็ลืมจื่อว่ะ
นี่น้ำเหรอ
มันน่ะ
ให้กับด้วย ผมบอด
ยายได้กินกำเดียวน่ะพอเต้าส้มๆไปเสร็จ แต่ลำอยู่นะ
ถ้าได้แมลงมาให้นะนี่นะถ้าได้แมลงเนี่ย
กินเมื่อตอนร้อนๆเนี่ยกะดิ้นบ่มได้แล้วอ่ะ
เหมาะ
หอมกันหอมกันปีกบ้านแล้ว
แกนตาหมูครับแกนตาหมูลองดู
อร่อยค่ะ
แช่เอาก็ มันก็กินเท่าตัวเป็นได้พ้องรสชาติตาหมูนะ
เป็นไงค่ะ นึก
มัน หวานหวาน
อร่อย
อยากกินอยู่
ลุงพูนน่ะชอบกินหัวไก่อยู่แล้วกินตาหมูก็แค่จิ๊บๆแหละ
มันหวานหวาน
สุดยอดอร่อยที่สุดคือแกนตามันนี่แหละ
แม่นละ
<laughs> มีน้ำตาลเลยครับ
พอละยากั้นแล้วนะ
เอาไปเดี๋ยวเราทำงานกันต่อครับเนาะ
หันรักหารบอกว่าใส่ให้ยาการอยู่ นี่นะคะ เวลากินข้าวกินน้ำเนี่ยยังยายคำนี่เนี่ยกับข้าวยังคนเลี้ยงงานวัดอ่ะนะ ฮะ
เออ ทำงานไปทำงานไปอย่าบ่น
ตอนเฮาแต่งตอนลุงพูนใส่หาแต่งงานเนี่ยหม้อใหญ่อะ
ว่าใหญ่ไอ้
หม้อใหญ่อะ
อย่างไปข้าวต้ม
จำไม่ได้แล้วมีเลี้ยงอย่างจำได้มีวุ้นเส้น
มีวุ้นเส้นต้มแบบฟักมน
เอ๊ะแล้วมีอย่างไง
แล้วก็มีลาบ
อ๋อมีลาบ
นี่มี
ที่มี ใส่ฮาไปเอาจักไข่อยู่หน้าอย่างกับหงอะจำมาได้แล้วนะ
ลาบนั่นแหละ ลาบต้มไก่ใส่มะฟักมนนี่วะ
เออลุงพูนต้องแจกก่อนอะ